วันนี้มาช่วยกันตอบข้อความหน่อยเนาะข้อความเยอะมากเลย อันนี้เขาถามจากคลิปเปลี่ยนจอ vivo วี เก้า เปลี่ยนหน้าจอเท่าไหร่ครับ หน้าจอนะคะ ราคา ร้านแนะนำให้ทักแชทข้อความเพจเนาะหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้ ราคาจะแจ้งตรงนั้น ถ้าเราพิมพ์ราคาลงไปในวันนี้ ซึ่งปีหน้าหรือใครที่มาเจอข้อความเก่า เขาจะคิดว่าที่ร้านซ่อมแพงเนาะอยากได้ราคาปัจจุบันก็ทักแชทได้นะคะ แล้วราคาเท่าไหร่ ราคาสอบถามหน้าเพจได้เลย ใส่หน้าจอกับ เอ สิบสอง ได้ไหม Samsung เขาถามจากคลิป Samsung เอ ศูนย์ สี่ เอส ใส่กับ Samsung เอ สิบสอง ได้ไหม ใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นจอรุ่นไหนที่ใส่ด้วยกันได้หยกจะตอบไปในตอนที่ถ่ายคลิปเนาะว่าจอรุ่นนี้สามารถใส่กับรุ่นอะไรได้บ้าง ถ้าไม่ได้ใส่ก็คือใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ แท็บ เอส หก Lite จอดับประมาณเท่าไหร่ จอดับถ้าจอไม่แตกก็ส่งมาเช็คก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันเป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่จอ ต้องเช็คก่อนว่าอะไรเสียแน่ ถึงจะแจ้งราคาถูกต้องนะคะ ส่งมาเช็คก่อนค่ะ ลองเปลี่ยนจอ โอ แอล อี ดี แสงติดเป็นเม็ดสีแต่ไม่มีภาพ ไม่ทราบว่าเป็นที่จอผมใช่ไหมครับ อันนี้คือเปลี่ยนจอแล้วคือเห็นเม็ดสีแต่ภาพไม่ขึ้น อันนี้จอไม่ดีนะคะ ต้องส่งไปเคลมอย่าเพิ่งติดกาวนะคะ อันนี้จอสั่งมา น่าจะสั่งมาเปลี่ยนเอง ส่งเคลมเลยค่ะ อันนี้ถามไปต่อไปนะ เพราะว่าเราก็ลองไม่ได้เนาะ ถ้าของอยู่ที่เราเรายังรู้ว่ามันเป็นที่อะไร อาจจะว่าคือคนที่ใส่ไม่ดีใส่ไม่เรียบร้อย หรือว่าตอนที่ใส่ไม่ได้ถอดแบตหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เพราะว่าหน้าจออ่ะบางทีอ่ะภาพมันซ้อนมันจะติดนะ แต่ว่าคือไฟมันไม่ดีอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดแล้วใส่ใหม่นะคะ ก็เลยจะเป็นแบบนั้น ถ้าบางทีอ่ะใส่เองไม่ได้หรือใส่ภาพไม่ขึ้นเงี้ย ถ้าทักแชทข้อความมาใช่ไหมหยกก็จะเห็นก็จะได้อธิบายกันถูกว่า พี่ถ่ายตัวอย่างส่งหน่อยว่า ตอนที่พี่ใส่ที่ภาพมันไม่ขึ้นอ่ะ พี่ได้ถอดแบตใส่ใหม่ไหมหรือว่าพี่ใส่แบบไหนทำไมถึงจอถึงไม่ติดเนาะเราก็อยากเห็นตรงนั้น แต่ถ้าในยูอ่ะมันจะตอบกลับข้อความกันก็จะลำบากนิดนึง ก็เลยไม่แน่ใจในข้อความนี้นะคะ ก็เลยตอบกลับไปว่าลองส่งไปเคลมดูนะคะ กาวอะไรถ้าเป็นแบบนะกาวอะไรถ้าเป็นแบบนั้นแล้วไม่มีกาวแบบนั้นจะเอากาวตาช้างได้ไหมอุ้ยไม่ได้นะ คือหน้าจอหลุดเขาบอกใช้กาวอะไร ถ้าเป็นแบบแบบแบบที่จอหลุดอะใช้กาวตาช้างได้ไหมไม่ได้ ถ้าจอหลุดในเคสที่ว่าไม่มีกาวซิลิโคนติด ให้ใช้กาวสองหน้า สีขาวในเซเว่นอะแบบบางอะใช้อันนั้นลอกแปะได้นะคะ แต่ห้ามเด็ดขาดคือกาวร้อนกาวตาช้างไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ กาวช้างไม่ได้นะ หาที่ร้าน หาที่อยู่ร้านไม่เป็นครับ อ๋อ ที่อยู่ร้าน ถ้าไม่เจอทักแชทเพจร้านเลยค้นหา NongYhok Mobile เลยจะมีที่อยู่ให้นะคะ ตามหน้าเพจร้านเลยที่อยู่ร้าน แล้วก็อันนี้จากคลิปเปลี่ยนหน้าจอ เอ เจ็ด สี่ ห้า จี ร้านพี่มีไมค์สนทนาไหมครับ Oppo เอ เจ็ด สี่ ห้า จี อ่า มีค่ะ อ่า จากคลิปมือถือตกน้ำอาการ อาการหนักซ่อมดีไหม ของผมตกน้ำรีบหยิบขึ้นมาเปิดใช้งานได้ปกติ แต่แหลกๆหน่อยควรทำยังไงควรเปลี่ยนไหม แต่ถ้า ตกตกน้ำใช้งานได้ปกติ แต่เครื่องสัมผัสช้าสัมผัสแปลกๆ ให้ถอดเช็ดล้างทำความสะอาดก่อนที่จอจะเสียนะคะ ให้ถอดล้างก่อนนะคะ ถอดล้างหรือถอดใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งสนิท เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ อ่า ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวจอจะเสียเอา หรือไม่ก็ลำโพงพวกไมค์มันจะไม่ดังเนาะ อ่า เจ๊สวยนะคะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ <laughs> มีคนมองเราสวยอยู่เหรอ สวยแต่แปลกนะเจ๊ร้านเนี้ย ร้านนี้ยอมรับเลยว่าเก่งครับ ร้านแถวบ้านแถวบ้านบอกซ่อมไม่ได้ เป็นที่ ซี พี ยู โอ้ ต้องเช็คค่ะ แต่ละอาการไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ไม่ฟันธงอันไหนที่เราไม่เคยได้ได้เช็ค ไม่เคยได้วัดไฟ เราก็จะไอ้นี่ไม่ได้นะคะ vivo วาย สองสอง กับ วาย สองสอง เอส ขอดูวิธีหน่อยครับ วิธีอะไรเอ่ย แกะเครื่องตกน้ำเหรอ ถ้าวิธีตกน้ำมันก็จะถอดวิธีเดียวกันค่ะ โอเค A พัทจอแตก โอ้ A พัทไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แต่ถ้าอะไรเป็นพวกแท็บตัวที่ เป็นเครื่องที่นำเข้าอ่ะ บางรุ่นก็มีมีอะไร บางรุ่นก็ไม่มี แต่ว่าก่อนที่จะส่งซ่อมมันก็ใช้ตัวอย่างต้องถอดตัวอย่างเนาะ เช็คดูว่าอะไหล่รุ่นไหน ใส่ด้วยกันไหม มันมันจะมีให้ดูแพร เราต้องถอดดูแพรแล้วก็ดูขนาดทัชนะคะ ว่ามันขนาดเท่ากันหรือเปล่า ถึงจะเทียบได้เนาะ จอไม่แตกแต่เป็นแบบนี้ มันคือรุ่นอะไรครับ โอ้ ถามจากคลิปไหนเนาะ อันนี้จอไม่แตกแต่ทัชไม่ติด อ๋อ ตัวนี้จากคลิป Oppo เอ เจ็ด สี่ เอ เจ็ด สี่ ก็ต้องดูด้วยนะ มี สี่จี กับ ห้าจี ด้วยเนาะ เพราะตัวที่ไม่ติดที่ถ่ายไปวันนั้นก็คือตัว ห้าจี นะคะ หน้าจอแตกเปลี่ยนกระจกราคาเท่าไหร่ A พัท อ๋อ ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรหักนะคะ แต่ก็ยังเปิดไม่ติดทำยังไงคะ ไม่มีอะไรหัก แต่เปิดไม่ติด ต้องดูว่าถ้าไม่ติดเสียบชาร์จปกติหรือเปล่า ถ้าเสียบชาร์จนะคะ ชาร์จเห็นหน้าจอมันวิ่ง ถ้าเปิดไม่ขึ้น แสดงว่าปุ่มปิดเปิดเรามีปัญหา สวิตช์ปิดเปิดน่าจะพังนะ ตัว on off อะแต่ถ้าเสียบชาร์จแล้วก็ไม่ติด ต้องสังเกตว่าเครื่องบางทีก็เครื่องไม่มีแบต บางทีตูดชาร์จมันเสีย เราก็จะชาร์จไม่ได้ ซึ่งเครื่องไม่มีไฟมันก็จะเปิดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือต้องเอามาเช็คก่อน เออ ต้องให้ช่างเช็คให้นะคะ เอส วัน เลยของผม เดี๋ยวค่อยมาตอบต่อนะลูกค้ามา โอเคค่ะ ตอบข้อความต่อกันค่ะ เมื่อกี้ลูกค้ามาติดลูกค้ายาวเลย เพิ่งจะมีโอกาสมาตอบเนาะห่างไปจากที่ถ่ายไปเมื่อกี้ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงนะคะ อันนี้มาตอบข้อความต่อค่ะ ข้อความนี้จาก คลิปที่ เปลี่ยนหน้าจอ vivo วาย สิบเก้า นะคะ หน้าจอแตกโดนน้ำ ลูกค้าถามอาการมาแบบนี้ว่า เอาไปซ่อมที่ร้านมาค่ะ เปลี่ยน body เปลี่ยนหน้าจอ แต่เขาไม่ได้ใส่แผงสัญญาณมาให้ค่ะ มีแผงสัญญาณขายไหม แผงสัญญาณถ้าเวลาเราเปลี่ยน body อ่ะ มันจะอยู่ในชุด body เดิม ต้องลอกกลับมาใส่นะคะ ไม่มีขายเนาะ โอเค ตอบลูกค้าไปว่าไม่มีค่ะค่ะ แล้วก็ข้อความต่อมาเครื่องตกน้ำสอบสอบถามค่ะ โทรศัพท์ เอ ศูนย์ สี่ ตกร่องน้ำขังนิดๆ ตกปุ๊บเก็บขึ้นมาเช็ด เพราะน้ำออกจอสัมผัสได้ มีเสียงลำโพงแต่หน้าจอขึ้นเทาๆ มีละอองน้ำตามเลนส์กล้อง แบบนี้ควรเปลี่ยนหน้าจอหรือควรล้างคะ ถ้าจอติดใช้งานได้แค่เป็นฝ้าละอองน้ำล้างได้ค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ วางเลยค่ะ เดี๋ยวยิงให้ค่ะ อันนี้ต้องถอดล้างก่อนนะคะ ตกน้ำเหมือนกัน อาการตกน้ำนี่มันจะฮอตเหมือนกันนะ <laughs> มือถือตกน้ำแล้วซื้อจอมาเปลี่ยนเองทำไมจอเป็นเส้นคะ ต้องดูว่ามือถือที่ตกน้ำเวลาเราใส่จอ ต้องดูซ็อกเก็ตที่เราใส่จอมีคราบน้ำอะไรหรือเปล่า ลองต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ ใช้น้ำยาล้างเนาะ ล้างให้ดีแล้วก็ค่อย test จอเข้าไปใหม่ แต่ถ้าจอยังเป็นเส้นอยู่ พูดถึงว่าถ้าอะไหล่ไม่ดี ถ้าจอมีปัญหาไม่ต้องตกน้ำก็เป็นเส้นนะคะ ถ้าจอเราสั่งมาถ้าจอที่มันไม่ผ่านนะคะ ต้องส่งกลับไปเคลมอย่าเพิ่งติดกาวเนาะ นี่ก็ส่งไปเคลมแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือลูกค้าสั่งมาเปลี่ยนเอง ส่งไปเคลมเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนจออ่ะอยากให้ test ให้ดีก่อนที่จะติดกาวลงไป เพราะว่ามันจะได้เคลมง่ายๆนะคะ ส่งไปซ่อมยังไงคะ ส่งไปซ่อมก็ที่อยู่ตามหน้าเพจร้านเลยค่ะ ว าย สิบเอ็ด อ๋อ นี่จากคลิปเปลี่ยนหน้าจอ วาย สิบเอ็ด นะคะ สิบเจ็ด เปลี่ยนหน้าร้านเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด นี่ วาย สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ น่าจะเป็น วาย สิบเจ็ด เนาะ สอบถามราคาหน้าเพจร้านค่ะ ยี่ห้อนี้แหละชอบค้างบ่อย โอ้ ถ้าเครื่องค้างเนี่ยเป็นกันทุกยี่ห้อ แล้วแต่ผู้ใช้งานเนาะว่า ใช้งานอ่ายังไงนะคะ แอปแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดเอาเนาะ ใช้ตัวพวกเคลียร์ไฟล์ขยะหน่อยเนาะ เปลี่ยนหน้าจอได้สี่วัน อยู่ดีๆ หน้าจอก็ดับแต่ตัวเครื่องติดอยู่เป็นเพราะอะไร จากคลิป vivo เอ่อ vivo วาย สาม เอส วาย ยี่สิบ เอส นะคะ ก็คือว่าเปลี่ยนหน้าจอใช้ได้แค่ สามสี่ วันแล้วก็ดับไป ต้องดูว่าอาการที่ดับจากค้างหรือว่าจากจอ วิธีแก้เบื้องต้นคือต้องลองลองถอดแบตใส่ใหม่ดูว่ามันหายไหม ถ้าไม่หายก็ต้องเช็คที่จอใหม่นะคะ เพราะว่าบางทีตอนที่เราใส่จออ่ะ คือการช็อตใต้จออาจจะไม่ได้ติด คือใส่แรกๆมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าหลายๆวันเข้ามันช็อตมันก็จะเสียเนาะ ต้องลองถอดใส่ใหม่ดูแล้วกันเนาะค่ะเคสนี้ ลองถอด ถอดแค่แบตนะ ไม่ต้องถอดจอนะ ถอดแค่แบต ถอดแค่ซ็อกเก็ตแล้วก็ใส่ใหม่ ถอดแบตลองใหม่นะคะ อันนี้ชื่อคลิปเนาะจอไม่ขึ้นภาพ เป็นสาเหตุที่พบบ่อยในมือถือ อันนี้คือเขาตอบมาบอกว่า งานบ้านๆครับเจ๊ฮ่าแต่เจ๊เก่งนะคะ ซ่อมได้สุดยอดเลย โอ้ขอบคุณค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย อันนี้จากคลิป iPhone Audio เสีย จริงๆ Audio เสียของ iPhone เจ็ด Plus แปด Plus แล้วก็ iPhone เจ็ดอ่ะเสียเยอะ เพราะว่าบางทีเราทำมือถือตกอ่ะไม่ใช่ว่าตกตอนนี้เราเป็นเลย คือมันมีประวัติการตกมาสะสมมาหลายๆครั้ง และจังหวะที่มันมาตกครั้งที่ว่ามันเสียเนี่ยอาจจะแรงจริงๆก็อาจเป็นได้ เพราะว่าอย่าง ไอ ซี มันก็คือว่ามันโดนกระกระแทกมาแล้วเนาะ มันก็ได้หลายครั้งอะมันถึงจะเสีย เสียกันเยอะค่ะ อาการนี้ ตามอายุการใช้งานแหละ เพราะว่าตอนที่ออกมาแรกๆมันก็ไม่เสีย แต่เนี่ยมันก็ผ่านมากี่ปีแล้วอะห้าหกปีแล้วอะเนาะ ก็ตามอายุงานเลย สอบถามหน่อยได้ไหมคะ อาการเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ทุกอย่างปกติ แต่สั่งหน้าจอมาแล้วทำแล้วไม่ติดครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้าน ถ้าเกินพันไม่ขอสู้ อยากถาม ราคาเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนจอแล้วก็ไม่ติดอาการ Oppo เอ ห้าสามศูนย์ โอ้ ถ้าเยอะเหลือเกิน <laughs> ลูกค้าต้องส่งมาเช็คค่ะ ถ้ามีอะไหล่มาเองอ่ะ ก็คือที่ร้านใส่ให้ก็สองร้อยบาท แต่ต้องเช็คก่อนว่าเครื่องที่เปิดไม่ติดเป็นที่อะไร ก็ต้องมาเช็คบอร์ดก่อนนะคะ ส่งมาเช็คได้ค่ะ คือเราก็จะไม่รู้ว่าจะใส่ราคายังไง เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าเครื่องมันเป็นที่อะไรนะคะ มันต้องเช็คเครื่องก่อน Oppo เอฟ สิบเอ็ด Pro เปลี่ยนหน้าจอเท่าไหร่ สอบถามราคาหน้าเพจร้านเลยจ้า Redmi Note เก้า เอส จอเปิดเล่นเองเกิดจากอะไรคะ ส่วนมากจอเกิดเปิดเล่นเอง ต้องดูว่าจอมีรอยแตกไหม ถ้าจอมีรอยแตกก็คือทัชมันจะรวนนะคะ หรือไม่ก็โดนน้ำหรือเปล่านะคะ ต้องถอดเช็คเครื่องค่ะ แล้วอีกบางอย่างก็คือการรวนอ่ะ บางทีต้องดูว่าเราโหลดพวกแอปสแกนไวรัสมาเยอะหรือเปล่า เพราะถ้าเครื่อง Android อ่ะมันจะสั่งมีคำสั่งใช้งานตลอดเวลานะ ถ้าเครื่องติดไวรัสนะ เราต้องเช็คกันให้ดีนะคะ ของพี่ก็หน้าจอมืดแต่เครื่องใช้งานได้ ร้านคุณอยู่ที่ไหนคะ ซ่อมหน้าจอเท่าไหร่อ๋อ ร้านNongYhok Mobile ถ้าอาการเครื่องติดวนโลโก้ Apple เข้าหน้าหลักไม่ได้เป็นไม่ได้ เป็นกับอะไรคะอ๋อ ต้องดูว่าค้างโลโก้เป็นรุ่นอะไรคะ เพราะว่าถ้าการค้างโลโก้ที่พบได้บ่อยเนี่ย จะเป็นตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไป iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus แปด Plus นะคะ iPhone X ก็เป็น คือถ้าการค้างโลโก้ลองเช็คก่อนว่าเครื่องเคยเปลี่ยนแบตไหม ลองแบตใหม่หายหรือเปล่า ถ้าลองแบตใหม่ไม่หายก็ต้องลองแพรลำโพงหน้านะคะ เวลาเราใช้งานนานๆอ่ะ แพรลำโพงหน้าหรือว่าแพรกล้องหน้านะคะ เหงื่อมันลงไปคราบน้ำมันขังตรงนั้นก็ทำให้มันค้างเยอะค่ะ ไม่ได้ย้ายพวกตะแกรงลำโพงตูดหูฟังกันฝุ่นเหรอครับอ๋ออันนี้ย้ายแต่ว่าบางบางอันก็คือไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะคะ จากเคสที่เปลี่ยน body เนาะเขาถามว่าไม่ได้ย้ายตะแกรงลำโพงเหรอ หัวเว่ยโนวาสี่เปลี่ยนหน้าจอประมาณเท่าไหร่ครับอสอบถามราคาหน้าเพจร้านเลยค่ะ อย่าหาซ่อมเองเลยครับ ให้ช่างทำเถอะฮ่าฮ่าโอ้โหแสดงว่าไม่มั่นใจฝีมือ <laughs> เลยไม่กล้าทำเองนะคะ ได้ค่ะ ให้ช่างทำได้ก็จะได้ไม่เสียงบเนาะแต่ถ้ามั่นใจว่าเราถอดได้ก็ทำเองได้ แต่ถ้าไม่มั่นใจว่าเราไม่กล้าแกะเครื่องไม่กล้าถอดก็ให้ช่างเลยดีกว่าเนาะ ซัมซุง เจ สี่ร้อย กับ เจ สี่ เหมือนกันไหมครับ หน้าจอใส่ด้วยกันไหม ใส่ด้วยกันค่ะ เจ สี่ หรือ เจ สี่ร้อย จอตัวเดียวกัน แต่ไม่ใช่ เจ สี่ พัทนะ เจ สี่ พัท เจ หก พัทใส่ด้วยกัน ถ้า เจ สี่ ธรรมดากับ เจ สี่ร้อย ใส่ด้วยกันค่ะ อ่า เอาไว้ตอบต่อวันหลังเนาะ เพราะว่านี้ก็ยาวพอสมควรได้ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติม วันนี้ก็มาอ่านเล่าสู่กันฟังเนาะ อาการแต่ละคนที่เจอไม่เหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
ที่ต่อไปอะแม่ ถ้าเธอ